ที่คนที่เขาจะเจาะน้ำเกลือคือเขาแบบคือเขารีบมากเลยแล้วจี้ยังทำใจไม่ได้เลยเขาก็แบบทาพอกินแอลกอฮอล์มามือกับเท้าเริ่มเหลืองซีดแล้วอะคือหนูแบบ <laughs> มันละถ้วยทุกคนเข้าใจปะพี่คะอย่าพึ่งได้ไหมแล้วหนูเหลือบไปเห็นพี่พยาบาลอีกคนนึงหนูก็เลยบอกว่า พี่คะ หนูขอจับมือพี่ได้ไหมคะเพราะปกติจะมีคนมาด้วยใช่ไหมเราก็แบบว่าแบบจับมือคนข้างๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจับมือพี่เขาไว้เจาะเลือดแล้วเขาก็เอาเลือดไปตรวจอีกคือเขาบอกนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงนานมากโอ้โหพี่ไม่เอาแขนหนูเลยดีกว่า อยากเปิดโลกมากทุกคนที่จะเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์นะก็คือที่ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเอาตั้งแต่แบบออกจากท้องหมาม้าก็คือไม่ได้เข้าเลย แบบไม่ได้ให้น้ำเกลือคือไม่รู้ให้น้ำเกลือต้องรู้สึกไงต้องนอนโรงพยาบาลต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย เราก็หยิบกระเป๋ามาใบหนึ่งสีดำ แล้วก็เก็บของ แล้วก็คิดว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง สิ่งที่เราเอาไปคือเป็นคนติดปลั๊กพ่วงแล้วก็ขนปลั๊กพ่วงไป แล้วก็สกินแคร์นะคะแล้วก็เอาอะไรไปนะตอนแรกจะเอาหมี่ไปแต่นึกไปนึกมา จี้เราไม่ได้ไปโรงแรมนี่เราก็โอเคเราก็หยิบของที่จำเป็นไปใช่ป่ะแล้วเสื้อผ้าก็ลืมก็คือคิดละครแบบละครช่อง3ละครช่อง7อะไรเงี้ย เขาน่าจะมีเสื้อผ้าให้ก็เอาไปชุดนึงชุดกลับละกันอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวมันเอาอะไรอีก แล้วหนูก็คิดเว้ยหนูคิดว่าการไปนอนโรงพยาบาลมันต้องเอาอะไรไปบ้างแล้วหนูเอาปลั๊กพ่วงไป เพราะหนูเป็นคนชอบชาร์จหลายสิ่งอะไรเงี้ยแล้วนี่รู้สึกว่าเป็นการผจญภัยอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ย มันค่อนข้าง แปลกมากหรือจะเล่าอยากเล่ามากอะต่อ คือเราก็เก็บของเราก็ไปคน เราถามพี่อาว่าพี่คะมีใครว่างไหมพี่บอกเดี๋ยวเช็คตารางพี่เขาก่อน แล้วเบิร์ดก็รอไปสักพักหนึ่งก็เลยบอกพี่ว่า ไม่เป็นไรรู้สึกว่าตัวเองยังไหวอยู่เดี๋ยวไปเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช็อกเขาแบบฮะ คือยังไงคือหนูจะไปแอดมิดเองหรืออะไรหนูบอกเฮ้ยหนูไปได้หนูยังสามารถอยู่อะไรเงี้ยก็เลย เก็บของใบนึงกะว่าแบบให้มันสะดวก ที่สุดอะก็สะพายกระเป๋าใบเดียวแล้วก็บอกว่า แล้วก็เรียกแกร็บ ให้มารับข้างล่างแล้วก็ไป แอดมิดนะคะที่สิคลินนะคะที่สิคลิน ไปถึงปุ๊บก็ลงจากรถใช่ไหมเขาก็แบบว่าวัดไข้อะไรเงี้ยหนูบอกเขาว่า ตอนที่ไปแบบตอนเช้าถึงเย็นอะไรเงี้ยไข้มันจะไม่มีมันจะชอบมีตอนกลางคืนแล้วตอนนั้นที่จี้ไปจี้ก็แบบเอ๊ะวันนี้เราจะได้แอดมิดไหมนะเพราะว่าไข้มันยังไม่ขึ้นว่ามันจะขึ้นตอนกลางคืนอะไรเงี้ยพอเขาตรวจเสร็จเขาถามว่า อันนี้มาทำอะไรอะไรเงี้ยหนูก็บอกอ๋อหนูมาแอดมิดค่ะเขาก็ฮะ คือหนูตั้งใจมาแอดมิดเลยเหรออะไรเงี้ยใช่หนูตั้งใจมาแอดมิดวันนี้อะไรเงี้ย แล้วตอนแรกอ่ะเขาคงคิดว่าแบบหนูสะพายกระเป๋ามาแบบว่าหนูเหมือนเด็กหนีออกจากบ้านอ่ะทุกคนเข้าใจป่ะแบบ เอ้ยหนูมาขึ้นหนู หนูสะพายกระเป๋ามาโรงพยาบาลทำไมแบบอะไรขนาดนี้วะหนูจะมา admit อะไรเงี้ยแล้วคือหมอมันคนละคนกันเพราะว่าตอนที่มาวันนั้นอ่ะเป็นหมอแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้าเวรดึกอะไรเงี้ยค่ะแบบไปตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วอันนี้ก็เป็นหมอผู้หญิงอีกคนนึงอะไรเงี้ย พอเขาแบบตรวจ สองคออะไรเงี้ยเขาก็บอกโอเคอ่ะให้ admit ก็ได้เพราะว่าข้างขวามันโตกว่าข้างซ้ายแล้วคือ ไปขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยเขาว่าโอเค admit ก็ได้แล้วจี้ก็ ถ่ายไปถ่ายแบบว่าหมายถึงว่า เป็นบล็อกถ่ายรูปเดี๋ยวไว้จะลงให้ดูนะทุกคนก็ถ่ายแต่บ้านลงแชทนึง แล้วคือ บอกเลยว่าตั้งแต่ตอนไปกลัวมากคือภาพในหัวคือเจาะน้ำเกลือมันจะเป็นยังไงมันจะอะไรแล้วก็ แล้วสักพักหนึ่งขอนั่งปุ๊บเขาก็เริ่มเอาแบบที่ใส่แขนมาให้เป็นนัฐกุลแล้วก็ถ่ายเก็บไว้บอกแขนมาแล้วนะที่ใส่แขนมาแล้วนะสักพักหนึ่งเขาก็เริ่มรถเข็นเขาถามว่านั่งรถเข็นไหมเขาบอกว่าไม่เป็นไรค่ะแบบว่ายังเดินได้อยู่อะไรเงี้ยเขาบอกว่า นั่งเถอะนั่งเถอะอะไรเงี้ยโอเคก็เลยนั่งแล้วเขาก็ถามว่า ช่วยถือกระเป๋าไหมหนูว่าไม่เป็นไรค่ะหนูยังถือได้อยู่อะไรเงี้ยเขาก็คงงงว่าแบบแล้วหนูจะมาแอดมิททำไมลูกอะไรเงี้ย <laughs> ถ้าแบบว่ายังไหวอยู่อะไรเงี้ยแต่คือมันยังสามารถอยู่แล้วว่าทำเท่าที่เราทำได้อะไรเงี้ยตอนรู้สึกว่าคือพี่เขาอะเดินมาแล้วรู้สึกว่าถ้าวางไว้ในตักอะคือมันก็เบาน้อยกว่าแล้วจะให้พี่เขาถือทำไมก็เลยวางไว้ในตักตัวเองดีกว่าเขาก็แบบพาขึ้นไปพาขึ้นลิฟต์ไป พาไปที่ห้องห้องหนึ่ง จิ๊กก็แบบว่าเอาแล้วมันใกล้เข้ามาแล้วเราใกล้จะเจาะเกลือแล้วแล้วแบบ ใจเต้นมากแล้วเรามาคนเดียวคือเราไม่ได้บอกที่บ้าน คือกลัวเขาเป็นห่วงเลยอะกะว่าแบบเดี๋ยวนอนแล้วเดี๋ยวบอกทีเดียวอะไรอย่างงี้ ใช่ก็ไปถึง ปุ๊บ เขาก็เห็นเข้าไปแล้วจิ๊กก็นอนบนเตียงเขาบอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จอะให้กดเรียกนะคะตอนนั้นจิ๊กก็ทำใจนานมากว่า เอาวะ แล้วคือแบบอยู่คนเดียวอะก็เลย เจาะน้ำเกลือครั้งแรกในชีวิต แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็กดเรียกเขาใช่ไหมเขาก็มาแล้วพี่พยาบาลเขาเดินมา2คนเดินมาปุ๊บแล้วพี่เขาแบบตอนพี่คนที่เขาจะเจาะน้ำเกลือคือเขาแบบคือเขารีบมากเลยแล้วจี้ยังทำใจไม่ได้เลยทุกคนเข้าใจปะ เขาก็แบบทา พอกินแอลกอฮอล์มา หนูสังเกตตัวเองก็คือมือกับเท้าเริ่มเหลืองอะแบบซีดแล้วอะคือหนูแบบ <laughs> มันละถ้วยทุกคนเข้าใจปะแล้วเขาก็แบบ แล้วหนูก็บอกพี่คะพี่คะอย่าพึ่งได้ไหมแล้วหนูเหลือบไปเห็นพี่พยาบาลอีกคนนึงหนูก็เลยบอกว่า พี่คะ หนูขอจับมือพี่ได้ไหมคะ <laughs> เพราะปกติจะมีคนมาด้วยใช่ไหมเราก็แบบว่าแบบจับมือคนข้างๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจับมือพี่เขาไว้ จับแน่นมากแล้วก็ เจาะเลือดแล้วเขาก็เอาเลือดไปตรวจอีกคือเขาบอกนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงนานมาก คือแบบ โอ้โหพี่ไม่เอาแขนหนูเลยดีกว่า คือแบบยังจำความรู้สึกได้ดีแบบนานมากเลยอ่ะแบบดึงเลือดไปตรวจ ก็เลย หนูก็แบบไม่รู้สึกตัวแล้วหนูจะเป็นลมอะไรเงี้ย แล้วพี่เขาอีกคนนึงเขาก็เหมือนต้องไปเตรียมอีกคนนึงอะแล้วหนูก็จับน้ำมาแล้วเขาก็สะกิดหนูบอกน้องคะ พี่ขอมือไปทำอย่างอื่นได้ไหมคะ ได้ค่ะ แล้วทีเนี้ยเขาก็ยังเจาะไม่เสร็จหนูก็แบบ หนูก็แบบ ต้องกลัว พอเจาะเสร็จแล้วก็แบบว่า หนูก็ไม่ใช้แขนข้างนั้นเลยประมาณแบบชั่วโมงนึงครึ่งชั่วโมงอะแล้วพี่เขาก็เดินมา น้องคะแขนเป็นไรหรือเปล่าคะหนูบอกเอ้าแขนนี้ใช้ได้เหรอคะบอกใช้ได้น้องไม่งั้นมันจะตะคริวขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยบอก หนูก็ไม่กล้าใช้ มันเจาะน้ำเกลือมา อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเป็นประสบการณ์ที่แบบเปิดโลกดีเราก็แบบไปแอดมิดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่า พอแบบเพื่อนๆรู้เลยพี่ก็บอกว่ามันติดจังวะเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ติดเรารู้สึกว่ามันยังทำเองได้อยู่ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้ชีวิตอยู่ใน ที่ตอนแรกกะว่าจะอยู่วันเดียวแต่หมอบอกว่า หมอขอเถอะ อีกวันนึงได้ไหม เราก็โอเค ตอนแรกมันจะมีรันทูไง เราก็แบบ อ๋อไม่ใช่จิ๊กก็เลยถามว่าพี่คะ พี่ช่วยถามห้องข้างๆหน่อยได้ไหมคะห้องพี่แก้วค่ะ พี่เขายังนอนอยู่ไหมคะ ถ้าพี่เขานอนแบบพี่บอกหนูได้ไหมคะเดี๋ยวหนูจะได้นอนต่อด้วย เขาบอกแล้วเขาอ่ะก็บอกว่าพี่แก้วอ่ะนอนอะไรอย่างงี้แล้ววันเนี้ยจิ๊กก็ไปถามพี่แก้วพี่แก้วพี่แก้วเนี่ยจิ๊กไปถามเขาว่าถ้าพี่แก้วนอนจิ๊กจะนอนด้วยพี่แก้วก็บอกว่าเอ้าทำไมเหมือนกันเลยอ่ะพอพี่อ่ะก็ถามเขาว่าถ้าจี้นอนพี่จะนอนด้วย ก็คือน่าจะโดนหลอก เขาก็คงอยากให้นอนพักผ่อนแหละเนาะ ใช่ แล้วแบบอาหารโรงพยาบาล จี้กินหมดทุกมื้อเลยทุกคนเจริญอาหารมาก แล้วก็ สนุกดีนะแล้วทำอะไรเองอะแบบว่า จริงๆอาจจะมีคนมาเยี่ยมนี่ก็เลยบอกว่าแบบไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวอีกวันนึงก็จะออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบวันที่2ก็แบบมีคนมาหา มีแบบครอบครัวเพื่อนมาหาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็เลยเปิดโลกดี ใช่
ไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีจะยอมรับมันไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชคดี